ผมว่าสถานที่ที่น่ากลัวหลายๆที่บนโลกคือมันก็มีอยู่หลายแห่งมีอยู่หลายเหตุผลที่แบบทำให้มันน่ากลัวนะอย่างเช่นพื้นที่ที่แบบเคยมีประวัติการถูกฆาตกรรมมาบ้างหรือว่าที่ที่เคยมีคนตายเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับหรือตามตำนานที่เชื่อว่าสถานที่นี้เคยแบบหญิงสาว lady สูงๆยืนอยู่ริมสะพานอะไรทำนองนี้นะคือใครเข้าไปก็อาจจะเจอวิญญาณหรือว่าเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นตามมาแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมีสถานที่หนึ่งบนโลกครับถ้าเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเราอาจจะไม่มีวันได้กลับมาครับและสถานที่ที่ผมจะมาเล่าทุกคนฟังในวันนี้เนี่ยมันตั้งอยู่ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ครับซึ่งสถานที่นี้จะเป็นยังไงทำไมทุกคนข้ามไปแล้วถึงไม่ได้กลับออกมาเลยเดี๋ยวผมจะเล่าทุกคนฟังครับกับ Bridge of No Return ครับ OPHTUS รุ่น Spitfire Lens Amber แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใส่แล้วเล่นเกมยิงคมและทำงานได้นานขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าใครมีค่าสายตาเนี่ยแวะไปวัดที่สยามได้นะวัดละเอียดมากเขาจะถามเราหมดเลยว่าสายตาเป็นยังไงล้าในช่วงไหนหรือว่ามีองค์มีเอียงหรือว่าสั้นน้อยขนาดไหนเขารู้หมดเลยนะครับแล้วก็จะตัดแว่น OPHTUS ให้เหมาะกับทุกคนเลยแล้วก็ลูกค้าเก่าเขาดูแลดีมากนะครับแล้วก็เห็นจงเห็นแจกกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้แจกลูกค้าเก่าเต็มไปหมดเลยล่าสุดแจก พี เอส ไฟว์ ด้วยถ้าเกิดว่าใครซื้อแล้วใช้โค้ดสัมภเวศิลป์นะครับ เอส พี ดับเบิลยู เอส นะเดี๋ยวผมจะ report ให้ทาง OPHTUS ไปนะครับว่าเออเนี่ยมีคนใช้โค้ดด้วยนะอะไรประมาณนี้จริงๆจะเรียกว่าเข้าไปก็ไม่ถูกซะทีเดียวก็คืออาจจะต้องเรียกว่าข้ามไปมากกว่านะเพราะว่าสถานที่อย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่อาคารหรือว่าตึกอะไรที่แบบเรามันใช้คำว่าเข้าไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะแต่มันคือสะพานเว้ยเออเรียกว่าข้ามดีกว่าเนาะมันคือสะพานที่เขาเรียกว่าไม่อาจหวนกลับมาหรือว่า Bridge of No Return นะมันเป็นสถานที่ที่มีการแลกเปลี่ยนนักโทษกันครับระหว่างสองประเทศคือเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ครับตามภาพนี้เนี่ยมันจะมีบรรยากาศที่แบบตึงเครียดมากๆแบบว่าเออดูเหมือนจะเป็นสะพานธรรมดาแต่แบบถ้าเกิดว่าเรารู้ background หรือ story เนี่ยคือมันน่ากลัวมากนะซึ่งสะพานนะครับตั้งอยู่ข้ามเส้นแบ่งเขตของทหารครับระหว่างเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้นะภายในเขตปลอดทหารเกาหลีหรือว่า ดี เอ็ม ซี ครับ ดี เอ็ม ซี ย่อมาจาก Demilitarized Zone ครับแปลเป็นไทยว่าเขตปลอดทหารนั่นแหละมันคือพื้นที่แนวพรมแดนระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ครับก่อตั้งขึ้นหลังจากที่สงครามเกาหลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามนี่แหละเพื่อตั้งเป็นเขตที่จะไม่มีการสู้รบกันระหว่างสองประเทศนี้นะซึ่งเขตนี้มีความกว้างถึงสี่กิโลเมตรนะครับมีความยาวประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับและตั้งอยู่ตลอดแนวเส้นขนานที่สามสิบแปดครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นเขตปลอดทหารเนี่ยและจะไม่มีทหารประจำการที่พื้นที่นี้แล้วนะแต่ในความเป็นจริงครับทั้งสองฝ่ายยังคงมีทหารประจำการอยู่ใกล้เคียงกับ ดี เอ็ม ซี คือคอยสอดส่องอยู่นั่นเองนะและทหารของทั้งสองประเทศเนี่ยได้มีการลาดตระเวนอยู่ด้วยนะครับและเฝ้าระวังใกล้ๆเขต ดี เอ็ม ซี นี้อย่างต่อเนื่องและเข้มงวดมากๆว่ากันว่าเขตนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเขตที่มีการป้องกันสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะเว้ยเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เนี่ยคือมีเรื่องความคุกรุ่นอยู่ตลอดครับแม้ว่าเขต ดี เอ็ม ซี นะครับจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความขัดแย้งพอระหว่างประเทศเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับแต่ก็เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายและก็ชีวภาพสูงมากเนื่องจากไม่มีมนุษย์เข้าไปยุ่งด้านในเลย ทำให้มีสัตว์ป่าและก็พืชพันธุ์ต่างๆครับอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้เป็นจำนวนมากก็คือเหมือนแบบเป็นโซนที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เลยแล้วธรรมชาติมันจะฟื้นฟูแบบเยอะมากๆนะทีนี้ตั้งแต่สงครามเกาหลีสิ้นสุดในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ครับก็ได้มีการแลกเปลี่ยนนักโทษกันเกิดขึ้นเนาะโดยที่ทั้งสองประเทศเนี้ยเขาก็ได้แลกเปลี่ยนนักโทษกันผ่านที่สะพานแห่งนี้ครับซึ่งชื่อของสะพานที่ไม่อาจมีวันหวนกลับเนี่ยมาจากคำขาดที่ทั้งสองประเทศนี้ให้แก่นักโทษครับก่อนที่พวกเขาจะข้ามเส้นกั้นระหว่างสองประเทศนี้โดยที่นักโทษเนี่ยสามารถเลือกได้นะว่าจะอยู่ต่อในประเทศที่นักโทษถูกจับเป็นเชลยหรือจะกลับไปยังประเทศบ้านเกิดแต่เมื่อนักโทษพวกนั้นน่ะข้ามเส้นไปแล้วครับพวกเขาก็จะไม่มีทางได้กลับมาอีกเป็นที่มาของชื่อสะพานไม่อาจหวนกลับคือข้ามไปแล้วไม่มีการตีตั๋วกลับมาเองครับแล้วก็ที่สะพานแห่งนี้ครับมันมีการแลกเปลี่ยนนักโทษครั้งใหญ่ครั้งแรกนะที่เรียกว่าปฏิบัติการ Little Switch ครับหรือ Operation Little Switch ปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นในเดือนเมษายนในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ครับโดยภายในเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นระหว่างคณะผู้บัญชาการสหประชาชาติครับหรือว่า ยู เอ็น ซี กับเกาหลีเหนือโดยทั้งสองฝั่งเนี่ยได้แลกเปลี่ยนนักโทษเกาหลีเหนือกันถึง หกพันสามสิบ คนเลยนะครับกับนักโทษของ ยู เอ็น ซี เนี่ยหกร้อยห้า คนครับซึ่งนักโทษส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยหรือว่าบาดเจ็บครับถึงแม้ว่านะครับถึงแม้ว่าการแลกเปลี่ยนนักโทษจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดครับแต่สุดท้ายครับการแลกเปลี่ยนก็ประสบความสำเร็จครับโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยและนำไปสู่การเริ่มต้นของปฏิบัติการ Big Switch ครับหรือ Operation Big Switch ครับที่เริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงธันวาคมในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ครับเกิดขึ้นภายในปีเดียวกันกับปฏิบัติการ Little Switch ครับก็จะมี Little กับ Big นะโดยปฏิบัติการครั้งนี้ครับ ยู เอ็น ซี เนี่ยมีการแลกเปลี่ยนนักโทษเกาหลีเหนือถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนเลยนะครับนักโทษจีนอีก ห้าพันหกร้อยสี่สิบ คนครับและเกาหลีเหนือได้แลกเปลี่ยนนักโทษ ยู เอ็น ซี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คนจากหลายประเทศเลยครับรวมถึงเกาหลีใต้ด้วย เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสอง คนครับอเมริกัน สามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คนครับและอังกฤษครับ เก้าร้อยสี่สิบห้า คนครับสิ่งที่น่าประหลาดสำหรับ ยู เอ็น ครับในตอนนั้นเนี่ยคือในระหว่างการแลกเปลี่ยนนักโทษเนี่ยมีชาวอเมริกัน ยี่สิบสาม คนและชาวอังกฤษ หนึ่ง คนที่ปฏิเสธที่จะกลับประเทศเดิมของตัวเองครับและอยู่ในเกาหลีเหนือต่อไปครับซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องแปลกไหมผมว่า ยี่สิบสาม คนชาวอเมริกันบวกหนึ่งคนชาวอังกฤษเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีเหตุผลของเขาอาจจะมีภรรยาของเขาหรือว่ามีลงมีลูกแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคือเขาไม่อยากกลับประเทศตัวเองอะไรประมาณนี้และการแลกเปลี่ยนครั้งสุดท้ายที่สะพานแห่งนี้ครับซึ่งเหตุการณ์นี้สำคัญมากครับมันถัดมาในปี หนึ่งเก้าหกแปด ครับผ่านมา สาม ปีนะหลังจากการจับกุม ยู เอส เอส Pueblo ครับโดยกองทัพเรือของ ดี พี อาร์ เค เนี่ยในเขตน่านน้ำสากลใกล้เกาหลีเหนือเนี่ยกัปตันและก็ลูกเรือเนี่ยถูกกักขังนานถึง สิบเอ็ด เดือนอีกอีกหนึ่งเดือนคือ หนึ่ง ปีอ่ะต่อมาพวกเขาคือถูกปล่อยตัวครับและก็ได้รับอนุญาตให้เดินข้ามสะพานแห่งนี้ได้ครับสะพานที่ไม่อาจหวนกลับมาแต่ก่อนจะข้ามสะพานเนี่ยคือมีการบังคับให้กัปตันเนี่ยอ่านคำสารภาพผ่านลำโพงและนี่เป็นการแลกเปลี่ยนนักโทษครั้งสุดท้ายครับที่เกิดขึ้นที่สะพานแห่งนี้ซึ่งเหตุการณ์การแลกเปลี่ยนถ้าเกิดว่าเรานึกภาพก็คือคนเป็นหมื่นๆคนเดินข้ามสะพานมามีคนเดินสวนแล้วมานี้ใช่ไหมเหมือนจะปกติแต่เหตุการณ์มันตึงเครียดมากครับอีกฝั่งก็จะมีทหารอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งก็จะมีทหารอีกฝั่งหนึ่งที่คอยดูอยู่คือถ้าเกิดว่ามี trigger อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนิดเดียวมีคนยิงปืนนัดเดียวผมคิดว่าน่าจะมีการสู้รบบนที่สะพานแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะแล้วอาจจะมีคนที่ถูกแลกเปลี่ยนเนี่ยตายไปจำนวนมากครับซึ่งความตึงเครียดของทั้งสองประเทศนะครับพุ่งสูงขึ้นอีกครั้งในเดือนสิงหาคมในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับเมื่อเจ้าที่สหรัฐสองคนเนี่ยออกไปตัดต้นป๊อปล่าในเขตรักษาความปลอดภัยร่วมหรือ Joint Security Area ครับซึ่งต้นที่ว่านี้มันไปบังทัศนวิสัยระหว่างจุดตรวจใกล้สะพานด้วยขณะที่พวกทหารอเมริกันเนี่ยกำลังตัดต้นไม้นะพวกเขาถูกโจมตีและถูกสังหารโดยทหารเกาหลีเหนือครับโดยที่ทหารเกาหลีเหนือเนี่ยถือขวานอยู่และในเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันกลายมาเป็นที่รู้จักครับในชื่อเหตุการณ์ฆาตกรรมขวานของเกาหลีเหนือหรือ Korean Axe Murder Incident ต่อมาครับเวนอดีตเจ้าหน้าที่ของ ดี เอ็ม ซี ในตอนนั้นเนี่ยเขาเล่าถึงตอนนั้นที่ฝั่งเกาหลีเหนือนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะได้บอกคนงานที่ส่งไปตัดไม้ต้นนั้นเนี่ยว่ายังไงก็ห้ามตัดมันเป็นของเขาอะไรทำนองเนี้ยเนื่องจากผู้นำคิมอินซองเนี่ยเป็นผู้ปลูกต้นไม้อันนี้ไว้ครับคิมอินซองเป็นปู่ของคิมจองอึนนะครับหลังจากเหตุการณ์นะครับต่อมาเกาหลีเหนือเนี่ยได้สร้างสะพานขึ้นมาใหม่ครับพอมีสะพานใหม่ปั๊บสะพานไม่อาจหวนกลับเนี่ยก็ไม่ถูกใช้อีกต่อไปครับหรืออย่างน้อยก็ไม่ได้ใช้สำหรับการแลกเปลี่ยนนักโทษครับแต่สะพานนี้ยังคงเป็นข่าวอยู่เป็นครั้งเป็นคราวนะครับอย่างในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยผ่านมาจากเหตุการณ์นั้นคือแบบ สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะประธานาธิบดีคลินตันนะครับได้ขึ้นไปเดินบนสะพานแห่งนี้ถึงจุดที่ห่างจากเส้นแบ่งเพียงแค่สิบฟุตครับโดยระหว่างที่รีวิวเนี่ยขึ้นไปอยู่บนนั้นเนี่ยก็มีการคุ้มกันอย่างแน่นหนามากๆนะจากหน่วยบริการลับครับและเป็นการจับตามองจากทหารเกาหลีเหนือคือถือ เอ เค สี่สิบเจ็ด อยู่คือเตรียมยิงอ่ะอีกสิบฟุตอ่ะคือสะกิดปุ๊บนิดนึงคือเขายิงเลยนะสถานการณ์ของสะพานไม่อาจหวนกลับนะครับในปัจจุบันนะล่าสุดในปี สองพันสิบหก ครับคณะผู้บัญชาการสหประชาชาติครับได้มีการกล่าวหากองทัพเกาหลีเหนือว่าพวกเขาเนี่ยได้วางกับระเบิดใกล้ปลายเหนือของสะพานครับและมันก็เป็นครั้งแรกครับที่เกาหลีเหนือเนี่ยได้วางกับระเบิดใกล้สะพานแห่งนี้นับตั้งแต่การหยุดยิงในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ครับแม้ว่าสะพานไม่อาจหวนกลับแห่งนี้จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับและมีการกั้นที่ปลายทางของทั้งสองฝั่งแล้วสะพานนี้ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์สำคัญครับของประวัติศาสตร์ที่ตึงเครียดระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ครับและระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีเหนือครับสะพานแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเขตความมั่นคงร่วมของเขตปลอดทหารเกาหลีครับปัจจุบันสามารถเยี่ยมชมได้แต่ไม่สามารถข้ามไปได้นะครับถ้าเกิดว่าใครไปยืนดูเนี่ยก็อาจจะเห็นแล้วก็เซลฟี่ได้แล้วมั้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าสะกิดเข้าไปนิดเดียวอาจจะบึ้มได้เลยนะครับและนี่คือเรื่องราวของ Bridge of No Return ครับสะพานที่ข้ามไปแล้วไม่อาจหวนกลับครับขอบคุณที่ฟังกันจบครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ